สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมพีทนะครับ นี้ วันนี้ผมจะมารีวิว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ของผมที่ผมทำคลิปรีวิว เอ้ยทำคลิป เอาไปฟาร์ม เอาไปอย่างงู้นอย่างเงี้ย ผมก็ใช้คันนี้นะครับ เป็นคันเดียวกันนะ ซึ่งผมเอาไปเปลี่ยนลายมาแล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง ก็ส่วนเรื่องการจูนการอะไรนี่ผมก็ไม่ได้จูนมากนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันก่อนเลย ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นของ Rocket Bunny นะครับ กันชนหน้าก็ของ Rocket Bunny ไอ้ด้านข้างอ่ะ กันไอ้บังโคลนข้างๆอ่ะ กับข้างหลังอะไรเนี่ย คือผมก็ใส่เป็น Rocket Bunny นะ เนี่ย มีแต่ข้างท้ายเนี่ยครับ ที่ผมไม่ได้ใส่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่เลยก็ได้ เนี่ย ผมเปลี่ยน ผมไอ้ส่วนสปอยเลอร์เนี่ย ผมก็มีทุกอันเลยนะ สปอยเลอร์ แต่ผมใส่ X ไอ้ที่มันเขียนว่าการแยกเนี่ย ส่วนต่อไป ไฟหน้า ไฟหน้าผมใส่เป็นไฟหน้าเดิมนะครับ เป็นไฟหน้า pop-up ส่วนไฟหน้าอื่นผมก็เคยใส่อยู่นะ แต่มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ต่อไป ต่อไปเป็น อะไร ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบขีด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 แบบเนี้ย ผมไม่รู้มันเรียกอะไรอ่ะ เขามันเขียนว่าเขาโครงคาร์บอนอ่ะ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ต่อไป ต่อไปเป็นอะไรดี ต่อไปเป็น เป็นล้อละกัน ล้อ ล้อผมใส่ล้อของ ของไอ้ที่มันเขียน Walk ครับ ใส่ล้อของ Walk ลาย ที อี สามสิบเจ็ด ลายนี้ทุกคนน่าจะคุ้นดีนะ เป็นลายล้อที่ดังมากนะครับ เป็นลายล้อที่ดังมาก ต่อไป กระจก กระจกผมใส่เป็นสีเข้มนะครับ ใส่เป็นสีเข้มแล้วก็ปรับ <laughs> ปรับเป็น ปรับเป็นลายสีออกฟ้าๆนะครับ เป็นสีสะท้อนฟ้านะครับ ส่วนกระจกมองข้างผมใส่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ เท่ดี สไตล์รถซิ่งนะฮะ รถซิ่งต้องใส่กระจกแบบ กระจกแบบเล็กๆหน่อยนะครับ เออ รถซิ่งอ่ะ ต่อไปฝากระโปรง ฝากระโปรงผมใส่เป็นแบบนี้นะ ช่องระบายอากาศพร้อมแหวนเนี่ยแหละ เออ มันคำแปลมันก็จะแปลกหน่อยนิดนึงนะครับ โอเค ใส่ช่องระบายอากาศพร้อมแหวนนะครับ มีอย่างอื่นอีกเยอะนะครับ ใครแต่ง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ก็ไปเลือกดูนะครับ ต่อไป ต่อไปเป็น อ่า ตัวถัง ตัวถังผมซื้อของไอ้อันนี้ไว้อะ ผมไม่รู้มัน อ่ะ มันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้อะ อะไรโบ โบคุอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน เอ็ม วาย โอ อะไรนี่แหละครับเออ ส่วน เรื่องการจูนการใส่เครื่องยนต์นะครับ ผมก็มีขนนกสี่อัน ผมก็มีขนนกสี่อัน มีกำลังแรง มีกำลังแรงสองอันนะครับ มีกำลังแรงสองอัน แล้วก็มีคอลเลกชันบวกห้าสิบอีกสองอัน ผมตอนนี้ผมกำลังหาหาท่ออะท่อเนี่ยท่อไอเสียเนี่ย ท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียกำลังแรงนะครับ ผมกำลังจะหาอยู่ แต่ว่ามันยังไม่มีอ่ะ อืม ผมก็เลยใส่นี้แทนไปก่อนนะครับ โห ของจะพังหมดแล้ว เดี๋ยวผมซ่อมก่อนได้ไหม โอเคครับทุกคน ซ่อมเสร็จแล้ว โอเค เออ มันบั๊กเหรอ <laughs> ผมใช้ วี ไอ พี มันก็เลยแบบซ่อมเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ลอง test ฟาร์มให้ดูนะครับ ว่ามันฟาร์มได้หรือเปล่า ก็ผมว่ามันก็ฟาร์มได้นะ ฟาร์มเมืองที่ผมบอกไปคลิปแรกนะครับ ฟาร์มเมืองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครอยาก ใครอยากรู้วิธีฟาร์มของผมนะ คือมันได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดมี วี ไอ พี ผมว่าอย่างน้อย สิบ นาทีเนี่ย อย่างน้อยอาจจะ อาจจะมีพันหนึ่งได้นะ ถ้าผมเขียนคลิปนั้นไปมันอาจจะน้อยไปนะครับ โอเคไปเลย โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แป๊บนึง โอเคครับ มาแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปฟาร์ม ขับทะลุป่าไปนะ ฮ่า โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันนะครับ ฟาร์ม ฟาร์มให้ดูว่ามันก็ฟาร์มได้นะ เออ โอ้ย แป๊บนึง lag lag ขอปรับภาพอะไรนิดนึง โอเค ดูก่อน มีอะไรปรับภาพไหม ไม่มี สงสัย map มันกำลังโหลด มันก็เลย lag ครับ โอเค ไปต่อเลย เลี้ยวขวา โอเค เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูนะครับว่าฟาร์มแล้วแบบไอ้อันเนี้ยมันฟาร์มได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้ก็กดไนโตรไปครับ กดไนโตรเก็บ เก็บด้วยนะ เก็บแล้วพอถึง หนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บก็ปิดไนโตรครับ เพราะว่าถ้าเกิดรถแรงมันก็จะ มันก็จะฟาร์มได้เร็วกว่านะครับ เพราะว่า อย่าง อย่างแบบมันแรงใช่ไหม มันก็ใช้ไนโตรน้อยกว่านะครับ เพราะว่าแบบมันไปกำลังเร่งนะครับ รถคันนี้ก็กำลังเร่ง กำลังเร่งหรือว่าเข็มไมล์อ่ะ เข็มไมล์นะครับ เต็ม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเต็ม สี่ร้อยห้าสิบ ไนโตรมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นี่ผมว่าก็พอใช้แล้วนะ ถ้าเกิดเอาไป test เวลาอะไรเนี่ย ผมว่าก็น่าจะพอนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ นี่ ปกติเราต้องกดไนโตรใช่ไหม อันนี้เราไม่ต้องกดแล้วนะครับ เพราะว่ารถเราแรง รถแรงก็ก็ดีนะครับเออ ใครว่ารถแรงไม่ดี เกมแข่งรถรถแรงมันก็ต้องดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอเคตรงไปนะครับ แล้วเลี้ยวขวาไม่ต้องเก็บในตัวนะครับเพราะในตัวเราเต็มอยู่แล้ว โอเคอุ้ยแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มีคนมาเรียกโอเคไปต่อนะครับ ตรงนี้อ่าอย่าเพิ่งกดในตัว เราให้กดใกล้ๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยไม่ผมว่าไม่ทันแน่เลยว่ะ อุ้ยทุกคนมันไม่ทันอ่ะ ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้วนให้อีกรอบนึง โอเค ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องเก็บในโตก็ได้นะครับเพราะว่า ก็เหลือเยอะอยู่นะครับแค่นี้ก็พอแล้วโอเคตรงไปครับ ทางข้างหน้าทางข้างหน้ามันจะเป็นทางที่แบบ ที่ต้องวิ่งความเร็วสองร้อยแปดสิบห้าถึงจะผ่านถึงจะได้ ห่วงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโอเคเลี้ยวครับตรงติดในโตไปเลยครับ โอเคตรงนี้ หลายๆคนอ่ะถ้าเกิดรถไม่แรงอ่ะมันอาจจะไม่ผ่านนะครับ ดูนะครับตรงนี้ ดีไม่ดีผมว่าอาจเลยเนี่ยเห็นไหมมันเลยไปสามร้อย สามร้อยนิสามร้อยนิดๆนะครับโอเคตรงนี้ก็เลี้ยวซ้าย โอเคเดี๋ยวผมไปทำไอ้ตรงนั้นให้อีกรอบนึงนะตรงที่ ตรงที่มันไม่ได้เมื่อกี้โอเค นี่ครับทุกคนตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันไม่ถึงครั้งที่แล้วใช่ไหม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกอีกรอบนึงนะ โอเคตรงนี้ก็ติดในโตไปนะครับติดในโตตรงทางเลี้ยวเลี้ยวครับ นี่นะครับความเร็ว สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบสี่ ผ่าน ผ่าน โอเค เดี๋ยวต่อไปผมไป test ความเร็วให้ดู ผมไป test ไม่ใช่ test ความเร็วสิ test เวลา เดี๋ยวผมไป test เวลาให้ดูนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ping ping <laughs> เน็ต ping นิดนึงครับโอเค เดี๋ยวผมไปหา map ก่อนหาหาหาเซิร์ฟอ่ะ หาเซิร์ฟที่คน ไม่เยอะมากจะได้ไม่ lag ไอ เอฟ พี เอส เนี่ยมันอยู่ที่ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับไอ เวลาเนี่ยถ้าเกิด เอฟ พี เอส น้อยเกินไปอ่ะ มันมีผลต่อเวลานะ แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง วิเนี่ย ผมว่ามันสำคัญมากนะ คือจะลงสิบหกวิได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ครับทุกคน โอ้โหคันนี้ผมไล่แทบตายอ่ะ ได้สิบเจ็ดวิกว่าสิบเจ็ดวิครึ่งนะอันนี้คือยังไม่จูนช่วงล่างนะครับ ยังจูนช่วงล่างช่วงล่างเนี่ยผมไม่รู้จะจูนยังไงอ่ะ มัน ผมจะบอกว่า มันรอบตัดด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันรอบตัดอ่ะ เห็นไหม จะแก้ยังไงให้รอบมันไม่ตัดอ่ะต้องจูนช่วงล่างไงครับ ใครรู้ช่วยบอกผมที โอเคอ่ามี ไอ เจ็ด นะไอ้วัดเป้าวัดเป้าไอ้หนุ่มฮ่า รถผมก็ประมาณ สิบเจ็ด วิครึ่งมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเค ไปเลยอ่าฮะแซงชิวๆอะครับ รถพี่มันแรงไงน้อง <laughs> ตรงไปครับ โอ้โห ตอนนี้ สองร้อยแปดสิบ แล้ว แล้วรอบก็ตัดเป็นที่เรียบร้อย สุดยอด รอบตัดนะครับ อือหือ หน้าสั่นเลยทีเดียว <laughs> เอ๊ะ อะไร เอา เอา ไอ้คันนั้นทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันมีรถขวางเหรอ โอ้ย โอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย แล้วมันจะชนเราทำไม <laughs> นี่นะครับ สิบเจ็ดจุดสองเก้า ได้ปะ เอ้า เอ้า อะไรของมัน ได้ สิบเจ็ดจุดสองเก้า นะครับ ความเร็วก็ประมาณ สิบเจ็ด ครึ่งเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้แหละ มันไม่หนีเกินนี้หรอก อยู่ที่ด้วย อยู่ด้วยว่าออกตัวดีหรือไม่ดีนะ ถ้าเกิดออกตัวดีมันก็จะได้เร็วกว่านี้นะครับ มันอยู่ที่การออกตัวด้วยนะ มันไม่ได้อยู่ที่การว่ารถแรงอย่างเดียวนะ ออกตัวช้าเกินก็ไม่ได้ ออกตัวเร็วเกินก็ไม่ได้ เนี่ยเนี่ย รอบตัดอีกแล้ว ใครมีวิธีแก้บ้าง โอ้ยโอ้ยโห แหกกฎฟิสิกส์ครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราอันนี้อีกรอบหนึ่ง เทสอีกรอบหนึ่ง อ้าว อ้าว ไอ้หนุ่ม เจ้าอีกรอบเปล่า <laughs> ก็รถ ก็ดูเลเวล ดูที่ ดูเลเวลได้ด้วยนะครับ ว่ารถใครแรงไม่แรงก็เขาเลเวลยังน้อยอยู่ก็ไม่ถือสากันนะ อันนี้ผมก็พูดเล่นๆนะครับ ไม่ได้พูดแบบเยาะเย้ยอะไรจริงจังนะครับ เออ ก็พูดแบบสนุกสนุกกันไปเนาะ อืม ตรงไปครับ โอเค อุ้ย เฮ้ย โอเค เบรก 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 ผมว่ายังไงก็ชน ผมดึงเบรกมือไง <laughs> ผมไม่ได้เหยียบเบรก โอเคครับ รอดูเวลาครับ แป๊บหนึ่ง เนาะ รถหล่อเท่จริงๆเลย อ่า สิบเจ็ดจุดสามสาม มันเยอะกว่าเดิมนะครับ อุ้ย ผมมีแคปหน้าจอด้วย เอาไปทำปกคลิป <laughs> ฮ่าฮ่า โอเคครับทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะ มัน มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ส่วนใหญ่คนคลาส S ขนาดเนี้ย บางคนเขาจูนได้ สิบหก วินะครับ ก็โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยครับ ก็คลิปไหนที่ใครติดตามชมช่องผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ มีอะไรให้ปรับปรุงก็ติชมกันได้นะครับ ส่วนเรื่องภาพ ภาพที่ผมสาเหตุมันไม่ค่อยชัดนะ อาจจะเพราะว่ามันโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ